สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับร้านวิภาดาแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านมีรถไถKUBOTA 45 แรงมานำเสนอค่ะ สวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ ค่ะจะพามาดูรอบคันนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีไฮดรอลิกดีนะคะ KUBOTA L4508 นะคะนี่คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 53 ค่ะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบมีดดันดิน่าแล้วก็ผานพวนค่ะ ยางหน้ายางหลังพอใช้นะคะ ช่วงท้ายค่ะ ผานพวนนะคะ ใบเต็มสวยๆค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือสอบถามได้ที่เบอร์ 098-790-3972 ค่ะ รถคันนี้เปิดราคาขายอยู่ที่ 195,000 บาทค่ะ 195,000 บาท เอกสารพร้อมโอนนะคะ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนค่ะ ค่ะ จะทดสอบระบบให้ดูนะคะ สวยๆ พร้อมใช้งานนะคะ